ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอบอยชี้ชะตา เคลียร์ชัด 6 ราศี เตรียมรับข่าวดี ดวงพลิกฟื้นขั้นสุด หมอบอยชี้ชะตา 6 ราศี เจ็บมาเยอะ เตรียมรับข่าวดี พลิกฟื้นขั้นสุด หมอบอยเผยถึง 6 ราศี ให้รออีกนิด ช่วงนี้เจ็บมาเยอะเหนื่อยมามาก เตรียมรับฟังข่าวดี จะกลับมายิ่งใหญ่สุดปัง ระบุว่า ยืนหนึ่งสุดปัง หลายปีที่ก่อนหน้านี้เรียกว่าแสนสาหัส ลำบาก อุปสรรคเยอะ ชีวิตเหมือนไฟตกน้ำ ช่วงนี้ดาวร้ายๆย้ายออกไปมีข่าวดีๆเข้ามาช่วยเหลือ ไปดูกันค่ะว่า หมอบอยจะทำนายถึงราศีใครกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ6 ราศีดวงพลิกฟื้นได้แก่ 1. ชาวราศีกุม 2. ชาวราศีสิงห์ 3. ชาวราศีตุล 4. ชาวราศีเมษ 5. ชาวราศีกัน และ 6 ชาวราศีมีนค่ะ ไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ 6 ราศียืนหนึ่งสุดปัง หลายปีก่อนแสนสาหัสลำบากอุปสรรคเยอะ ชีวิตเหมือนไฟตกน้ำ ช่วงนี้ดาวร้ายๆย้ายออกไป มีดาวดีๆเข้ามาช่วยเหลือ ดวงจะพลิกฟื้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เตรียมรับฟังข่าวดี จะกลับมายิ่งใหญ่สุดปัง งานพุ่งชน เงินเข้าฉ่ำๆ หากใครที่คิดร้าย ให้เวรกรรมไปสนองคนชั่ว ปล่อยวาง ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว รออีกนิด เจ็บมาเยอะ เหนื่อยมามาก คนสวยๆ และหล่อๆ และปากแจ๋วอย่างเรา ต้องรวยก่อนใครแน่นอนค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืด หรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ